คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ประจำวันพฤหัสที่ 4 มิถุนายน 2563 รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรุนพันธ์วัฒนาวงศ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีผู้สนับสนุนรายการนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจจะร่วมสนับสนุนรายการหรือว่า Donate นะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้บนหน้าจอ YouTube ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ วันนี้นะครับ SET ก็ปิดบวกไป 37 จุดนะครับปิดที่ 1,411 ฮะก็เป็นการปรับตัวขึ้นถึง 2.7% นะครับก็เป็นการชดเชยที่เมื่อวานเราปิดใช่ไหมครับเมื่อวานเราปิดเนี่ยเอเชียเขาบวกกัน 2% นะครับเพราะวันนี้เนี่ยบ้านเราอย่างน้อยก็ต้องตามมาละ 2% นะครับในขณะที่เอเชียเองวันนี้ก็ปรับตัวกันขึ้นต่อนะประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับก็เลยทำให้ในภาพรวมเนี่ยเราก็ควรจะต้องบวกอย่างน้อยวันนี้นะสัก 2.5% นะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดนะเราวันนี้หล่อมากนะครับปิดถึง 2.7% ก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งน่ารักใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็ทะลุ 1,400 ตามที่มองไว้นะครับ คราวนี้ประเด็นที่ผลักดันตลาดในวันนี้ก็มีอยู่ 4 ประเด็นนะครับประเด็นที่ 1 ก็คือเรื่องของความแลกกันนั่นแหละอย่างที่เล่านะครับคือชาวบ้านเขาขึ้นไป 2% ละถ้าเราเนี่ยไม่ตามไป 2% อ่ะมันก็ดูกระไรอยู่นะครับวันนี้ก็เปิดกระโดดไป 1,397 นะครับก็เปิดกระโดดไปเกือบ 2% ก็ถือว่าตามนะครับเพื่อนๆที่ขึ้นไปนะครับคราวนี้คนก็จะถามผมว่าเอ๊ะทำไมวันไหนที่เราหยุดแล้วชาวบ้านเขาเปิดเนี่ยไอ้วันถัดไปเนี่ยทำไมเราต้องกระโดดตามในส่วนที่เราขาดด้วยนะครับคือเมื่อวานชาวบ้านเขาบวก 2% วันนี้พอเราเปิดมาทำไมเราต้องมี 2% กับเขาด้วยนะครับก็อาจจะอธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับคือนักลงทุนสถาบันต่างประเทศเนี่ยนะครับเวลาเขามองหุ้นเขามองเป็นภาพใหญ่นะครับมองเป็นภูมิภาคมองเป็นอาเซียนนะครับมองเป็นเอเชียนะครับซึ่งเวลาเขามองเนี่ยเขาก็จะจัดสรรเงินไว้ละว่าเงินก้อนนี้นะครับจะแบ่งไปที่ประเทศไหนเท่าไหร่อย่างไรบ้างทุกๆวันเขาจะมีการจัดสรรเงินทุกวันนะครับคราวนี้ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยประเทศนี้มันปิดนะครับแต่ว่าเขายังต้องทำงานใช่ไหมเขาก็เอาเงินไปใส่ในประเทศอื่นก่อนแต่ไอ้เงินที่จะใส่ในประเทศที่ปิดเนี่ยเขาก็กันไว้พอวันรุ่งขึ้นนะครับก็เอาเงินไอ้ก้อนเนี้ยนะที่กันไว้นะก็ใส่ไปที่ไอ้ประเทศที่มันปิดเมื่อวานนะมันก็เป็นเหมือนประเทศไทยวันนี้แหละฮะเราก็จะมีเงินที่อัดเข้ามาจากที่เมื่อวานเราปิดนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นภาพ concept ประมาณนี้นะฮะส่วนประเด็นที่2นะครับ fund flow ต่างชาติเนี่ยก็ยังไหลเข้าเมืองไทยนะครับแล้วก็เอเชียอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างที่บอกคือต่างชาติเนี่ยเขามองเป็นภาพใหญ่นะครับเขามองเป็นภาพเอเชียเขามองว่าเอเชียกำลังฟื้นนะครับก็เอาเงินเนี่ยว่าตามเข้าไปในเอเชียนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับที่เราคุยกันใน episode เมื่อวานใช่ไหมเวลาต่างชาติเวลาเขาเข้ามาเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้เรียกว่าหลับหูหลับตาเข้านะครับวิธีการเข้าของเขาเนี่ยเขาก็จะเลือกนะครับในอุตสาหกรรมที่มันสอดคล้องไปกับมุมมองเศรษฐกิจที่เขามองอย่างวันนี้เขามองว่าเศรษฐกิจเอเชียเนี่ย มันผ่านจุดต่ำสุดไปละนะครับเขาก็จะไปลงในอุตสาหกรรมที่มันสอดคล้องกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเอเชียนะครับแต่อีกขาหนึ่งก็ต้องไม่ลืมนะครับนักทุนต่างชาติก็ไม่ได้โง่นะครับเขาก็เลือกในสิ่งที่มันไม่ได้แพงจนน่าเกลียดจนเกินไปนะครับซึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อวานเวลาเราจะดูว่าหุ้นแพงไม่แพงอ่ะ ratio ที่ดูง่ายที่สุดก็คือ price to book value ratio นั่นเอง PBV นะครับซึ่งเมื่อวานที่เราเล่าให้ฟังใช่ไหมครับว่ามันมีอยู่ 3-4 กลุ่มที่ PBV มันต่ำกว่า 1 เท่านะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารนะครับปิโตรเคมีแล้วก็ยานยนต์นะครับโดยเฉพาะธนาคารเนี่ยมันค่อนข้างเด่นและมันชัดมากนะครับด้วยความที่มันเป็น sector ที่มันใหญ่มันเป็น sector ที่มันเป็นตัวแทนของเศรษฐกิจนะครับถ้ามองว่าเศรษฐกิจฟื้นอีธนาคารมันก็ต้องฟื้นด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับกลุ่มธนาคารเนี่ยเทรดเพียงแค่ price to book ratio เพียงแค่ 0.6 เท่าเท่านั้นเองนะครับงั้นเป็นฝรั่งยังไงมันก็ต้องเข้ากลุ่มธนาคารนะครับ มันก็เลยทำให้วันนี้นะครับกลุ่มธนาคารเนี่ยปรับตัวโดดเด่นทีเดียวนะครับเกิดมาคงไม่เคยมีใครเห็นบ่อยๆนะกลุ่มธนาคารวันเดียวเนี่ยชน ceiling 2ธนาคารเลยนะครับได้แก่ธนาคารกสิกรไทยนะครับ 15% ธนาคารไทยพาณิชย์ 15% นะครับแบงก์กรุงเทพนะครับ 11% นะครับแล้วก็ทหารไทย 9% แล้วก็กรุงไทย 11% เห็นไหมอย่างที่คุยเมื่อวานใช่ไหมคือเวลามองเป็นภาพใหญ่แล้วเข้าไปที่ sector ใหญ่แล้ว sector นั้นน่ะ leader จะได้เงินเยอะที่สุดนะครับจะได้ volume เยอะที่สุดนะวันนี้กสิกรไทย SCB BBL ก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นอย่างหนักหน่วงเลยนะครับในขณะที่กลุ่มพวกของปิโตรเคมีกับยานยนต์นะครับคือโอเคแหละนะครับมันเทรดนะครับต่ำกว่าbook value นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับพระเอกเนี่ยไปอยู่ที่ธนาคารยานยนต์เนี่ยอย่างที่บอกคือจุดเสียเปรียบคือmarket cap sector เขาน่ะค่อนข้างเล็กนะฝรั่งอาจจะแบบไม่ค่อยกล้าใส่เท่าไหร่นะครับส่วนปิโตรเคมีเนี่ยเป็นอาการเหมือนเรียกว่าเหมือนเป็นเด็กแว้นนะคืออุ่นเครื่องล้อฟรีอยู่นะครับล้อฟรีอยู่นะครับก็เดี๋ยวไปลองดูพวกนี้ละกันแต่ผมสังเกตดูหุ้นหลายๆตัวกลุ่มปิโตรเคมีนะก็เรียกว่ามาจ่อแนวต้านสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับเพราะงั้นเวลาตลาดเนี่ยเป็นลักษณะที่มันเป็นคล้ายๆ bull market ตลาดดีแบบนี้นะครับหน้าเทรดง่ายๆนะให้ดูหน้าเทรดที่มันจ่อเบรกนะครับหุ้นกลุ่มไหน sector ไหนที่มันจ่อเบรกเนี่ยนะครับวันพรุ่งนี้มีสิทธิ์นะครับถ้าเกิดตลาดไม่เสียนะถ้าตลาดไปต่อนะไอ้หุ้นจ่อเบรกเนี่ยจะเป็นตัวจุดไฟแล้ววิ่งต่อนะครับ ส่วนประเด็นที่3นะครับมาในตอนภาคบ่ายนะครับก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤษภาคมนะครับที่บอกว่าให้ตามดูดีๆนะครับซึ่งปรากฏว่าอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยมาแล้วครับผมบอกว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับเดือนพฤษภาปรับตัวขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ15 เดือน นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากโควิดบุกประเทศไทยด้วยก็คือพูดง่ายว่าเป็นครั้งแรกในรอบ5 เดือนด้วยที่ฟื้นตัวมาก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับมันดีขนาดไหนเอางี้ตอนเดือนธันวาคมนะครับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคอยู่ที่ 69.1 นะครับเดือนเมษาที่เป็นจุดต่ำสุดนะครับที่เราต้องเล่นสงกรานต์กันเองอยู่ที่บ้านนั่งสาดกันเองนะตอนนั้นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคอยู่ที่ 47.2 นะครับแล้วก็เดือนพฤษภาที่เพิ่งประกาศเมื่อตอนบ่ายเนี่ยดีดขึ้นมาเป็น 48.2 อ่ะขึ้นมา 1 จุดก็ยังถือว่าดีนะเพราะว่าหลายๆประเทศเขาก็เริ่มฟื้นกันแล้วนะครับมันก็ควรจะขึ้นแหละเพราะว่าเมษาเราต้องอยู่บ้านใช่ไหมแล้วก็เดือนพฤษภาเนี่ยเขาเริ่มเปิดเมืองเรียกว่าผ่อนคลายกันระยะที่1น่ะตอนกลางเดือนพฤษภาเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะต้องฟื้นถูกต้องแล้วนะครับคราวนี้ถ้าไปดูไส้ในเนี่ยผมค่อนข้างโอเคตรงนี้ตรงที่ว่าไส้ในของดัชนีความเชื่อมั่นบริโภคอ่ะมันจะมีเรียกว่าหลายบรรทัดนะครับมันมีอยู่2บรรทัดที่ผมว่าอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีอันที่1คือดัชนีความเชื่อมั่นในการหางานในอนาคต เห็นไหมครับอันนี้เพิ่มขึ้นจาก46เป็น 46.6 อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแปลว่าคนเริ่มมีความหวังว่า ฉันจะมีงานทำละเพราะงั้นอะไรที่ตกงานกันอยู่ก็เริ่มจะมีความหวังอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีอันที่1อันที่2นะครับดัชนีความเชื่อมั่นของรายได้ในอนาคตก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับจาก 56.4 เป็น 57.7 ไอ้2บรรทัดเนี่ยผมว่ามันเป็นการสะท้อนมุมมองข้างในแล้วว่าคนเริ่มมีความเชื่อแล้วว่าเฮ้ยสงสัยเศรษฐกิจจะฟื้นฉันจะมีงานทำละรายได้ฉันจะมากขึ้นฉันจะขายของได้ขึ้นอันนี้ก็เลยเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวก็เลยทำให้ช่วงนี้วันนี้ตอนบ่ายเนี่ยก็มีเรียกว่าแรงหนุนเข้ามาเรื่อยๆนะครับยืน 1,400 ไม่พอเดินหน้าต่อได้เลยนะครับ แล้วก็อันที่4นะครับก็เป็นประเด็นมาจากเมื่อคืนนะอาจจะพูดช้าไปนิดนึงก็คือเรื่องของ อัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตรของอเมริกานะก็ถือว่าลดลงน้อยกว่าคาดนะครับตอนแรกเขาบอกว่าจะลดลงไปถึงประมาณสัก9ล้านตำแหน่งนะแต่เอาก็จริงลดลงเพียงแค่2ล้าน7แสนตำแหน่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะงั้นสัญญาณที่ดีทั้ง4ข้อนี้ก็หนุนให้ตลาดหุ้นวันนี้สามารถยืน 1,400 ได้สบายๆนะครับแม้ว่าข่าวลบก็มีเหมือนกันนะวันนี้นะครับข่าวลบวันนี้มีอยู่3ข่าวอันที่1ก็คือเรื่องของ OPEC นะครับสุดท้ายเนี่ยเรื่องของการประชุมในวันที่4มิถุนาก็ไม่จบนะสงสัยจะไม่ได้มีประชุมนะครับเห็นเขาบอกว่ามันมีการทะเลาะกันคือ จริงๆแผนน่ะคือทุกคนน่ะจะต้องจับมือกันลดกำลังการผลิตรวมให้ได้สัก 9.7 ล้านบาร์เรลนะครับและปรากฏว่ามีอยู่ 2-3 ประเทศเนี่ยแอบไม่ลดนะครับแอบผลิตเยอะๆแล้วไปขายแพงๆนะครับ แล้วพอดีว่ารัสเซียกับซาอุจับได้ไงก็เลยมีประเด็นกันงอนกันอยู่นะครับก็เลยไม่สามารถประชุมได้ในวันที่4นะครับแต่อย่างไรก็ดีอย่างที่คุยกันใช่ไหมครับว่าวันนี้นะครับสิ่งที่ตลาดมองนะผมว่าตลาดไม่ได้ให้ฝากความหวังไว้กับเรื่องของการลดกำลังการผลิตอย่างเดียวแล้วนะวันนี้ตลาดให้ความหวังกับเรื่องของความต้องการใช้น้ำมันที่มันเพิ่มขึ้นฟื้นขึ้นเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่า OPEC พวกมึงจะทะเลาะอะไรกันพวกมึงทะเลาะไปเหอะไม่สนใจละวันนี้สิ่งที่ฉันมองคือความต้องการใช้น้ำมันมันเพิ่มขึ้นดีเซลเพิ่มขึ้นเบนซินเพิ่มขึ้นน้ำมันอากาศยานกำลังเพิ่มขึ้นแค่นี้กูพอใจแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ตลาดมองอยู่เพราะงั้นตลาดก็เลยไม่ได้ให้น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องของ OPEC มากนักนะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องของรายงานเงินเฟ้อนะครับวันนี้นอกจากจะรายงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ออกมาดีกว่าคาดแล้วนะครับเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยนะครับปรากฏว่าวันนี้ก็รายงานออกมาที่ลบ 3.4% นะครับซึ่งตลาดคาดไปที่ลบ 3% ใช่ไหมครับแล้วของเดือนเมษาก็อยู่ที่ลบ 3% นะครับแต่ว่าน้าแดงบอกเมื่อวานแล้วใช่ไหมว่าไอ้ตัวเลขนี้อย่าไปซีเรียสอะไรมากเพราะมันอะไรครับมันเป็นตัวเลขในอดีตไงของเดือนพฤษภานะครับซึ่งเดือนพฤษภาเราถูกอยู่บ้านล็อกอยู่บ้านนะครึ่งเดือนเพราะฉะนั้นจะให้เงินมันเฟ้อได้ไงล่ะยังไงมันก็ต้องฝืดอะอยู่บ้านจะใช้อะไรกันล่ะใช่นึกออกไหมเพราะฉะนั้นตัวเลขลบ 3.4 ก็ไม่ได้เป็นตัวเลขที่เซอร์ไพรส์ตลาดเท่าไหร่ก็เฉยๆโอเคไม่เป็นไรเข้าใจเพราะฉันต้องอยู่บ้านแล้วฉันจะเอาเงินไปไหนไปซื้อล่ะเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับส่วนข่าวลบอันที่3นะครับก็เป็นเรื่องของสหรัฐกับจีนที่ทะเลาะกันอยู่นะครับ สังเกตไหมหลังจากสหรัฐเองไปขู่จีนว่าเนี่ยถ้าคุณทำกฎหมายความมั่นคงนะฉันจะตอบโต้คุณแน่แต่สุดท้ายจีนไม่สนใจจีนก็ออกกฎหมายความมั่นคงที่ฮ่องกงออกไปแต่สหรัฐก็ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่กล้าแตะเรื่องสงครามการค้าอยู่ดีนะครับคราวนี้สหรัฐก็มาแนวใหม่นะครับอ๋อจีนแกบอกไม่ซื้อถั่วเหลืองฉันใช่ไหมไม่ซื้อหมูฉันใช่ไหมสหรัฐก็เลยว่าเอางี้ละกันห้ามสายการบินจีนบินเข้ามาในประเทศโอ้จีนก็หัวเราะสิฉันอยากจะบินตายแหละนะครับจีนก็ไม่สนใจเลยนะครับสหรัฐเนี่ยห้ามจีนนะบินสายการบินของจีนนะบินเข้าประเทศตั้งแต่วันที่16มิถุนายนนะครับผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนะครับจีนสวนเลยบอกว่าไม่เป็นไรห้ามก็เรื่องของแก จีนกลับบอกว่าเปิดประเทศนะครับประเทศไหนอยากบินเข้าจีนบินเข้ามาเลยนะครับก็เปิดให้อีก95สายการบินทั่วโลกใครอยากบินมาจีนบินมาเลยขออย่าเอาโควิด -19 มาแค่นั้นเองนะครับก็เหมือนกับเป็นการเรียกว่า ทำสวนกับตรงข้ามเลยสหรัฐเรียกว่ากีดกันเขาใช่ไหมไม่เป็นไรแต่จีนฉันเปิดประเทศใครอยากมาก็มาโอ้โหป๋าจริงๆนะครับก็เลยทำให้ข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่ขำๆนะแต่ไอเดียสำคัญคือนะครับ1คือจีนน่ะให้ action เลยตั้งแต่วันที่8มิถุนาคือเรียกว่า bluff กัน8วันเลยทำก่อนเลยสหรัฐ16ใช่ไหมฉันเอาวันที่8อันที่2คือสังเกตดูเรื่องพวกนี้ไม่ได้แตะกับเรื่องการค้าแม้แต่น้อยเลยนะครับซึ่งผมเข้าใจดีเลยว่าอเมริกาเองวันนี้นะครับตกงาน40ล้านคนนะครับถ้าเกิดสหรัฐเนี่ยไปเปิดสงครามการค้าอีกรอบนึงหรือว่าเบรก contract ไอตัวลงนามการค้าก่อนหน้าฉบับที่1ไว้นะราคาสินค้าของจีนเนี่ยนะฮะที่เข้าไปสหรัฐมันจะยิ่งแพงขึ้นพอมันยิ่งแพงขึ้นคนก็ตกงานอยู่แล้วเงินก็ไม่มีโอ้โหทรัมป์คงโดนด่าเละฮะเพราะฉะนั้นทรัมป์เองก็ไม่กล้าแตะเรื่องของสัญญาการค้าเพราะว่ายิ่งแตะตัวเองก็ยิ่งแพ้เพราะฉะนั้นไอ้ข่าวพวกเนี้ยนะฮะก็เลยไม่สามารถทำอะไรตลาดหุ้นได้วันนี้ตลาดหุ้นก็ปิดสวยมากยืน 1,400 ใสๆเลยนะครับ คราวนี้มาดูในแง่ผู้เล่นกันบ้างนะครับวันนี้นักลงทุนสถาบันก็ซื้อไป 3,880 ล้านบาทก็อาศัยโมเมนตัมนี้มาลุมมาตุ้มกับเขาด้วยนะครับส่วนนักลงทุนต่างชาตินะครับวันนี้ซื้อติดต่อกันเป็นวันที่4แล้วนะครับก็ซื้อไป 469 ล้านบาทนะครับก็เป็นการซื้อติดกัน 4 วันครั้งแรกในรอบ 5 เดือนเลยทีเดียวนะยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่ว่าต้องไม่ลืมนะต่างชาตินะปีนี้นะขายหุ้นเราไปแล้วกลมๆประมาณสัก 190,000 ล้านบาทนะครับก็ 4 วันมาเนี้ยเข้าใจว่าซื้อคืนมากันมาประมาณสักน่าจะได้แถวๆ 10,000 ล้านแล้วล่ะนะครับก็ยังอีกไกลนะแต่ว่าไอ้ที่ขายไป 190,000 อ่ะถ้ากลับมาได้สัก1ใน3นะโอ้โหผมว่าเซ็ตคงบินไปไกลอยู่เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวก็รอดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับคราวนี้ คนจะถามว่าตอนนี้ PE ตลาดหุ้นเราเนี่ยเท่าไหร่แล้วนะครับถามมาก็ตอบให้นะครับถ้าดัชนีปิดที่ 1,411 นะครับ EPS อยู่ที่ 65 บาทต่อหุ้นนะครับเอา 1,411 หาร 65 นะอยู่ที่ PE นะอยู่ที่ 21 เท่าโอ้โหโหดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับซึ่งค่าเฉลี่ย 10 ปีนะอยู่ที่ 14.4 นะครับถ้าบวกไป1 standard deviation อยู่ที่ 16 นะครับถ้าบวกไป2 standard deviation อยู่ที่ 18 นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า 21 เท่าเนี่ยเรียกว่าแหกโค้งนะครับตกไหลทางมาเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าไปได้ไกลมากนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะถามผมว่าน้าแดงแล้วเมื่อไหร่เนี่ยฝรั่งจะหยุดซื้อนะครับคำตอบคือไม่รู้นะครับเพราะว่าประเทศเราอย่างที่บอกคือเล็กของเล็กของเล็กมากนะครับในสายตาของฝรั่งเพราะฉะนั้นเราเรียกว่า เดาทางเขาค่อนข้างยากจริงๆนะครับแต่ว่าผมให้เหลี่ยมดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ รอบนี้เนี่ยตอนที่ฝรั่งเข้าเนี่ยนะครับมันมีเหลี่ยมดูอยู่2เรื่องนะครับอันที่1คือ มันเป็นการเข้าแบบบาสเกตนะครับคือเข้ามาทั้งกระบี่ในเอเชียเลยนะครับสังเกตดูนะครับวันที่เราหยุดชาวบ้านก็เข้านะครับแล้วพอวันที่เรากลับมานะครับ volume ก็อัดเข้ามาต่อนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้มาเป็นบาสเกตมาทั้งเอเชียนะครับข้อสังเกตที่2คือก่อนที่ฝรั่งจะเข้าในวันที่ 29 พฤษภาที่เป็นวันศุกร์นะ MSCI นะ ก่อนที่เข้าวันนั้นนะครับค่าเงินบาทอยู่ที่31บาท80สตางค์นะครับแล้วระหว่างเข้ามาเรื่อยๆ4วันเนี่ยค่าเงินบาทมันก็แข็ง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 มาเรื่อยแล้วมันก็มาอยู่ที่ประมาณสัก31บาท50 31บาท50นะเพราะฉะนั้นนะครับถามว่าฝรั่งจะเลิกซื้อเมื่อไหร่น้าแดงบอกไม่รู้แต่น้าแดงให้ดู2เหลี่ยมนี้แล้วกัน1คือถ้าเมื่อไหร่เพื่อนบ้านนะครับที่ขาเข้ามันเข้าเป็นบาสเกตเพราะงั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ตลาดหุ้นเพื่อนบ้านอ่ะมันเริ่มหยุดขึ้นนะครับมันก็แปลว่าเราแม่งก็ควรหยุดเหมือนกันนึกออกไหมเพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราทุกเช้านะช่วงนี้นะเปิดตลาดดูนะครับ1เอเชียเป็นยังไงเขียวไหมนะครับและที่สำคัญคือให้เน้นดูที่เอเชียอาเซียนนะอาเซียนนะพวกฟิลิปปินส์อินโดนะครับมาเลนะครับไอ้3ประเทศเนี้ยทิศทางมันเป็นยังไงถ้ามันยังขึ้นต่อนะเราก็ยังสบายใจว่าฝรั่งยังคงเดินหน้าต่อแต่เมื่อไหร่ถ้าไอ้3ตัวเนี้ยมันเริ่มหยุดนะและเริ่มลงนะแปลว่าฝรั่งคงจะหยุดเหมือนกันอันนี้คือเหลี่ยมดูอันที่1นะครับ อันที่ 2 คือ ตอนที่เข้าเนี่ยนะครับฝรั่งเข้ามาตอน 31บาท80 ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐตอนนี้31บาท50 ต่อดอลลาร์สหรัฐถ้าเมื่อไหร่เนี่ยค่าเงินบาทมันเริ่มอ่อนย้วยขึ้นไปหา 31บาท80เนี่ยอันนี้ก็อาจจะแปลว่าฝรั่งก็อาจจะหยุดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าฝรั่งจะหยุดซื้อเมื่อไหร่แต่ผมให้เหลี่ยมดู2เรื่องคือให้เราดูเพื่อนบ้านเป็นสำคัญโดยเฉพาะในอาเซียนกับให้ดูเรื่องของค่าเงินบาทและกัน31บาท80นะครับ คราวนี้มาดูในแง่ของหุ้นที่เด่นๆกันวันนี้นะครับจริงๆมันก็เด่นทั้งกระดานนะขึ้นกันหมดเลยนะครับ สามอันดับแรกที่ผลักดันตลาดได้วันนี้นะครับก็จะเป็น AOT นะครับบวกไป 6% ใครมีต้นทุน AOT อยู่แถวๆ60 บาทบวกลบชูมือขึ้นนะครับยินดีด้วยนะครับแล้วก็ตัวของไทยพาณิชย์กับกสิกรไทยบวกกันคนละ1ซิลลิงนะครับก็จะเห็นสังเกตได้ว่าต่างชาติเนี่ยนะครับก็ยังคงเรียกว่าให้น้ำหนักกับการลงทุนในหุ้นนะครับที่เป็นกลุ่มธนาคารของไทยนะครับแล้วก็สังเกตดูหุ้นที่ต่างชาติชอบนะที่ผมเห็นนะอย่างโรงพยาบาลกรุงเทพนะก็ขึ้นนะตัวของ Home Pro ก็ขึ้นอะไรที่ต่างชาติจำได้นะต่างชาติกระดิกหูนะครับอะไรที่มันเป็น leader ของผู้นำในอุตสาหกรรมนะฝรั่งมันจำได้แน่นอนเนี่ยโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ย leader Home Pro เนี่ย leader นะครับ SCB กสิกรแบงก์กรุงเทพ ฝรั่งรู้จักหมดเพราะงั้นอย่างเงี้ยนะมันสมควรที่เงินมันจะเข้านะครับส่วนฝั่งที่กดตลาดวันนี้นะครับก็มีอยู่ 3 ตัวนะครับตัวแรกก็คือตัวของ Gulf Energy นะครับลบไป 2% นะครับเหมือนที่ผมตั้งข้อสังเกตเมื่อวานใช่ไหมคือฝรั่งเนี่ยนะครับเวลาซื้อเขาก็ไม่ได้ฉลาดน้อยไงคือโรงไฟฟ้าในเมืองไทยเนี่ยอย่างที่บอกคือมันแพงที่สุดในโลกไงโรงไฟฟ้าอะไร PE กัน 40-50 เท่าเวลาฝรั่งเขาเลือกเขาไม่เลือกของแพงเนี่ยเขาก็มีสติสตังค์เหมือนกันเพราะงั้นวันนี้ Gulf Energy ก็ไปไม่ไหวลบไป 2% นะครับ CRC ลบไป 2% สีตังเนี่ยลบไป 7% สีตังนี่คงไม่เกี่ยวกับฝรั่งหรอกเป็นเรื่องของคนไทยนะครับสุดท้ายนะครับเรื่องของการจัดสรรหุ้นนะครับลูกที่ทำถุงมือยางนะสุดท้ายนะครับจะใช้วิธีการจัดสรรให้กับนักลงทุนทั่วไปนั่นหมายความว่าคนที่ถือหุ้นแม่นะครับไม่มี preemptive right ในการจองหุ้นลูกนะเงิบกันไปนะครับวันนี้สีทางก็ปรับตัวลงนะครับเอาละคราวนี้พรุ่งนี้จะเจออะไรกันบ้างนะครับพรุ่งนี้อันที่1อย่างที่บอกตื่นมาหน้าที่ของเราคือ 1 ดูดาวก่อนดาวโจนส์เป็นไงบ้างนะครับเพื่อตั้งสติก่อนจากนั้นดูเอเชียเป็นสำคัญนะครับแล้วเอเชียที่ผมอยากให้เน้นคือเอเชียฝั่งอาเซียนนะไม่ใช่เกาหลีญี่ปุ่นนะแต่ให้เน้นดูด้านล่างนะครับคือมาเลเซียอินโดฟิลิปปินส์เนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยอย่างวันเนี้ยมาเลเซียบวกไป 1.5% นะครับฟิลิปปินส์เนี่ยแกบวกไป 4% เห็นไหมผมว่าดูฟิลิปปินส์ตัวดีเลยเพราะฟิลิปปินส์เนี่ยค่อนข้างชัดมากนะครับคือถ้าฟิลิปปินส์มาเลหยุดเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าไทยแลนด์ก็หยุดกับเขาด้วยเหมือนกันนะครับฝากดูเป็นสำคัญเลยนะครับนี่คืออันที่1ตอนเช้าที่เราต้องดูนะ อันที่2นะครับเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคไทยเนี่ยที่ออกมาวันนี้ตอนบ่ายนะผมว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นพาดหัวข่าวที่น่าสนใจเลยนะครับเชื่อว่านักการเมืองจะพวกนี้ไปพูดเยอะนะครับแล้วมันก็จะทำให้เป็นโมเมนตัมที่ดีกับตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เรื่องที่3นะครับก็ผมว่า ยังไงต่างชาติเนี่ยนะน่าจะยังคงซื้ออยู่ อันนี้ผมเดานะว่าพรุ่งนี้น่าจะยังคงซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าหุ้นแถวหนึ่งอย่างตัวที่กลุ่มธนาคารซึ่งเป็นจุดอะไรที่ถูกมากเนี่ยนะครับก็ถูกเล่นมาประมาณหนึ่งละนะครับ ผมว่าพรุ่งนี้ลองเหลือบๆตาพวกหุ้นแถว 2 ที่ฝรั่งเล็งๆอยู่นะครับ ผมว่าไอ้พวกปิโตรเคมีเนี่ยดูน่าสนใจนะครับ ไปไล่ๆดูกราฟนะเพื่อนๆนะ หลายๆตัวจ่อแนวต้านสำคัญเลยล้อฟรีอยู่นี่ล้อมแทบไหม้แล้วนะครับ ผมว่าเผลอๆพวกนี้อาจจะถูกหยิบมาเล่นเช่นกันก็ฝากดูไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาละไหนๆน้าแดงใจดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองคัดหุ้นมาให้แล้วกันนะครับ แต่ว่าหุ้นชุดนี้นะไม่ได้รับประกันนะว่าฝรั่งจะซื้อหรือเปล่า แต่อันนี้คือสิ่งที่ผมเดานะหนึ่งคือผมจะคัดหุ้นมาให้ว่ามันจะต้องเป็น Market Cap ใหญ่ๆนึกออกไหมฝรั่งคงไม่มาซื้อ MAI ใช่ไหมผมก็คัดหุ้นมาให้หุ้นที่ Market Cap เกิน 50,000 ล้านนะครับ แล้วก็หุ้นที่มี price to book ratio นะครับ ต่ำกว่า 2 เท่าน้อยกว่า 2 เท่านะ 50,000 ล้าน Market Cap Price to book ratio น้อยกว่า 2 นะครับ แล้วก็อันที่ 3 ผมแถมมาให้เป็นตัวที่มีราคาปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ทำไมน้าแดงเลือกตัวนี้ เพราะว่าวันนี้สังเกตดูเซตเนี่ยที่ 1,411 จุดเนี่ยเข้าใกล้เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันของเซ็ตแล้วนะ คือเซ็ตเองก็ขึ้นมาจ่อแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้หุ้นที่มันยังไม่ผ่าน 200 วันน่ะไอ้นี่ก็ถือว่าช้าพอๆเซ็ตมันก็มีลุ้นเหมือนกันที่จะถูกหยิบมาเล่นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นผมคัดหุ้นมาได้นะ ใช้โปรแกรม WisNews เนี่ยสแกนมาให้เนี่ยเจอทั้งหมด 21 ตัวที่มี Market Cap 50,000 ล้าน Price to Book Ratio น้อยกว่า 2 แล้วก็มีราคาหุ้นที่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน มีดังต่อไปนี้นะครับ 1. ธนาคารกรุงไทยนะครับ อันนี้เรียงตามลำดับ Price to Book Ratio ที่น้อยไปหามากนะ ธนาคารกรุงไทยนะครับ แบงก์กรุงเทพ แบงก์ทหารไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงศรีTCAP นะครับ SCB นะไทยพาณิชย์ IRPC ไทยออยล์ ปตท.สผ. DIF ปตท. IVL TU MINT EGCO ปูนใหญ่ BJC True แล้วก็ Tisco ใครฟังไม่ทันไปฟังอีกรอบนึงนะ แต่อันนี้ไม่รับประกันนะว่าจะขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าผมเดาเงื่อนไขเวลาฝรั่งจะเลือกช่วงนี้ผมว่า 1 คือ cap มันต้องใหญ่พอนะครับ 2 ราคาต้องไม่แพงมาก อันที่ 3 คือราคาหุ้นยังขึ้นช้าๆอยู่เนี่ยไอ้พวกเนี้ยดูจะน่าสนใจ เพราะงั้นเพื่อนๆลองกลับไปนั่งไล่เปิดกราฟดูนะ แต่เน้นสำคัญคือที่ concept ที่ผมไล่ฟังใช่ไหมคือมองเป็นภาพใหญ่ ถ้าฝรั่งเขามองว่าเศรษฐกิจเรากำลังฟื้น เพราะฉะนั้นมันจะต้องเลือกใน sector ที่มันล้อไปตามการฟื้นของเศรษฐกิจด้วย แล้วหุ้นที่เป็น leader ในแต่ละกลุ่มน่าจะได้น้ำหนักที่มากที่สุดรองลงมาก็เป็นหุ้นรองๆลงไปนะครับ เอาละลองไปทำการบ้านกันดูนะครับชอบตัวไหนก็ไปตัวนั้นตัวใครตัวมันนะยังไงก็มีจุดคัดลงคัดลอด้วยแล้วกันอันนี้น้าแดงแค่สแกนมาให้มาเมาส์ให้ฟังแล้วคุณก็ไปทำการบ้านตัดสินใจกันเองนะครับเอาละครับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อุตส่าห์ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับถ้าหากเพื่อนๆมองว่ารายการตลาดวายพอดแคสต์มีประโยชน์นะครับก็สามารถสนับสนุนได้3ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ1คือการบริจาคหรือว่า Donate นะครับรายละเอียดบนหน้าจอ YouTube นะครับอันที่2คือการกดติดตามนะครับหรือว่า Subscribe รายการตลาดวายพอดแคสต์บน YouTube หรือว่ากดไลค์ที่ Facebook Fanpage น้าแดงคุยกับนักลงทุนก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ทางที่3นะครับฝากรบกวนแชร์นะครับแนะนำรายการนี้ให้กับเพื่อนของคุณแล้วก็คนที่คุณรักก็จะเป็นพระคุณยิ่งๆนะครับเอาละครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีวันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆนะพรุ่งนี้วันศุกร์ไม่มีรายการตลาดวายนะครับไปเจอทีวันอาทิตย์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ